มาดูข่าวในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีกันก่อนครับอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะฮะที่แปลว่าไปพบสถานการณ์โควิดหรือว่าการระบาดคลัสเตอร์กลุ่มใหม่กับเด็กนักเรียนนะครับตอนนี้ล่าสุดครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีสั่งคุมเข้มป้องกันการระบาดสถานการณ์โควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 ในพื้นที่ครับ หลังเกิดกรณีรถตู้รับส่งนักเรียนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีครับกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อครับมีนักเรียนมาจากพื้นที่แหล่งระบาดนำเชื้อมาแพร่ให้กับเพื่อนที่นั่งรถมาด้วยกันนะครับก่อนนำไปติดข้ามโรงเรียนฮะก็มีการสั่งปิดโรงเรียนสกัดกั้นเชื้อนะฮะไม่ให้ไปลุกลามหรือขยายวงกว้างมากกว่านี้ไปจนถึงเนี่ยปลายเดือนนี้พูดง่ายๆว่าคุมเข้มนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับการระบาดของเด็กนักเรียนติดเชื้อครับมาจากเพื่อนที่นั่งรถตู้รับส่งนักเรียนฮะแล้วก็นำมาแพร่ติดต่อกันในเขตอำเภอเมือง
ค่ะ
ปรากฏว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีก11คนด้วยกันเป็นทั้งนักเรียนและก็คุณครูด้วยนะครับล่าสุดครับขณะนี้ครับมีผู้ป่วยจากรถรับส่งแล้ว35คนนะครับทำให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับก็มีคำสั่งนะฮะเป็นคำสั่งด่วนให้ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและโรงเรียนครับดูแลกวดขันรถรับส่งให้ปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังในการรับส่งเด็กนักเรียนอย่างเคร่งครัดภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 นะครับนอกจากนี้ยังมีโรงเรียนระดับอนุบาลและประถมศึกษาในอำเภอน้ำยืนและอำเภอน้ำขุ่นฮะพบการระบาดใน3โรงเรียนเพราะว่าเด็กติดเชื้อจากผู้ปกครองฮะแล้วก็มาแพร่สู่เพื่อนนักเรียนและก็ครูนะครับจนมียอดป่วยแล้วกว่า70คนด้วยกัน
ค่ะ
โดยให้เข้าไปดูแลครอบครัวผู้ติดเชื้อเพื่อไม่ให้มาแพร่สู่กันได้อีกนะครับ ซึ่งจากการระบาดของโรงเรียนในเมืองและก็ต่างอำเภอครับก็ทำให้ฮะมีนักเรียนและครูที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะฮะ
ค่ะ
ต้องกักตัวรวมกันกว่า 1,000 คน เห็นแบบนี้นึกถึงที่จังหวัดมุกดาหารตอนนั้นเลยนะฮะเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนนะโอ้โหที่แบบวุ่นวายกันทั้งโรงเรียนนะครับ
ใช่เลยค่ะ อืม ค่ะ
คราวนี้ฮะด้านคนขับรถตู้รับส่งนักเรียนฮะในพื้นที่อำเภอเมืองครับก็ยืนยันนะครับว่ามีมาตรการป้องกันการแพร่เชื้อโควิด -19 อย่างดีฮะแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแจกก่อนขึ้นรถนะครับยังมีการตรวจวัดอุณหภูมิฮะสำหรับน้องๆหนูๆนะฮะเตรียมหน้ากากอนามัยแจกให้กับเด็กที่ไม่ได้เอาหน้ากากมาด้วย
ค่ะ
ซึ่งรถตู้ของตัวเองนะฮะก็รับส่งนักเรียนใน3โรงเรียนไม่เกิน13ที่นั่งแต่ปัจจุบันฮะมีการสลับวันมาเรียนฮะ
ค่ะ
ทำให้รับนักเรียนไม่เต็มที่นั่งก็ว่างอาจจะนั่งแบบเว้นกันบ้างนะฮะ
อืม ค่ะ
ทุกเช้าก่อนนำรถออกมารับส่งนักเรียนครับ นี่เลยฮะมีการทำความสะอาดตัวรถนะฮะ
ค่ะ
ฉีดพ่นแอลกอฮอล์นะฮะป้องกันการแพร่เชื้อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองด้วยเพราะผู้ปกครองของเด็กที่ใช้บริการก็สอบถามถึงมาตรการเช่นกันว่าเอ๊ะเนี่ยเดี๋ยวฉันให้ลูกฉันมานั่งรถตู้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ลูกฉันจะปลอดภัยหรือไม่อย่างไรอ่ะไปฟังเสียงคนขับรถตู้กันหน่อยครับ
ค่ะ
ฆ่าเชื้อทุกมื้อครับ ทุกเช้าฆ่าเชื้อก่อนจะมารับนักเรียนแล้วขึ้นรถต้องล้างมือ ล้างเจลอยู่เทิงรถก็มีครับ
ครับ
นะครับ
เขามีความกังวลใจบ่ครับตอนนี้เห็นว่ามีคลัสเตอร์รถตู้นักเรียน
ครับกังวลครับแต่การระวังขนาดเลยนะครับ ระวัง
ก็นอกเหนือจากการล้างมือแล้วอย่างอื่นเนี่ยครับเขาได้มีการสอบถามผู้ปกครองบ่หยังเด็กจั่งซี้
ครับสอบถามคือกันผู้ปกครองก็สอบถามรถมาคือกันว่า รักษาแบบไหนจังไหนอยู่ในรถผมก็บอกว่าล้างรถประจำทุกเช้าก็จะออกจากบ้านมารับนักเรียน ก็คือรถกับมีเจลล้างมือ คือรถครับ
โอ้โหกักตัวกว่า
อื ม
1,000 คนนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ เรื่องใหญ่นะ
แล้วก็มีน้องๆเนี่ยก็พบติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันนะครับและเป็นช่วงพรุ่งนี้วันลอยกระทงด้วยเนี่ย
ค่ะ ถูกต้อง
โอ้หลายคนนี้คงแบบ
วิตกกังวลกันนิดหนึ่งนะคะช่วงนี้
วิตกกังวลเหมือนกันนะครับก็ต้องดูแลกันตัวเองนะครับช่วงนี้นะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ TNN ประเด็นใหญ่ช่อง 16 นะครับ อย่าลืมนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์นะครับในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่ได้พลาดนะครับรายการที่สำคัญครับทั้งรายการสดรวมไปถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายด้วยครับ